สบายดี เรือหันน่ะรู้จักเลยพี่น้อง ไอ้ยีหลานมาเล่นน้ำเนาะพี่หอมอยากอายนี่มานั่งนี่มายังไก่กล่องมา เร็ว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  สบายดีพี่น้องนี่วันนี้หลานมาเล่นน้ำเลยพี่น้อง ลูกหลานแม่เซียวเนาะหอมเนาะ แม่ม่นเพิ่นนั่น ไปเล่นน้ำมานั่นเพิ่นมาหาแม่เพิ่นแม่บ่อยู่พี่น้อง เพิ่นนั่นบ่ได้โทรมาเพิ่นมาเลยเนาะลูกหลานเนาะเพิ่นว่าสิมาเล่นน้ำแม่ม่นแม่ม่นเพิ่นบ่อยู่
ชวนแม่มนไปบุญ
มาเห็นอันอันอันพ่อเพชรหนึ่งเขาพอดีเพิ่นเลย แวะทักทายพี่น้อง
ชวนแม่มนไปหลิ้นบุญ
อืมเพิ่นสิมาชวนแม่ม่นไปเล่นบุญติลูกหล่ะ
อืม
เขาเจ้าเอิ้นบุญนี่ยังหอมอยู่นี่
บุญ บุญกองข้าว
บุญกองเข่าพี่น้อง มีอีหยังบักใหญ่เลยเห็นบ่ดูล่ะงานบักใหญ่เลยเนาะ อืม เอาพี่น้องถ่ายให้เบิ่งกันซื่อดอกว่ามีลูกหลานมาเล่นนำ อืม นี่ <laughs> บ่ได้อายเลยพี่น้องบ่ได้อายบ่อยากอายนางหอม พี่น้อง อันนี้มาปิ้งอันนี้พี่น้อง อืมเห็นบ่นี่ ปิ้งหม่ำ ส่วนนั่น ตัวเป็นไส้กรอกมันน่ะมันมันโพดมันปิ้งบ่ได้พี่น้องมันไฟลุก เขาต้องคั่วเอาคั่วใส่หม้อกระทะเอานั่นน่ะ ถ้าคั่วเอาสิได้กินกว่า ถ้ามาเฮ็ดแบบนี้เราบ่ได้กินดอก อันนี้มันเป็นหม่ำมันปิ้งได้อยู่ แซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องมา เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยเหียซะละ ปิ้งหม่ำพี่น้อง แก้วประกอบ มาพี่น้องมา เอาหลายใหญ่ห่าง เขาห่อนๆเลย ยกใส่ฝานี่ไว้รถ อืม เขาไหมเหนียว อืมปิ้งแซ่บ ถ้าตัวเป็นไส้กรอกเนี่ยมันต้องคั่วเอา มันมันครับอี มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้แก้วประกอบ มากรอกบืดคนไม่คู่มือพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาก็สร้างมาดีเนาะ มีประกอบไม่กินนานนี่ครับใส่แก้วใส่ก้อยนังก้อยนี่มันก็แซ่บ ใส่ต้มปลาก็แซ่บ ธรรมชาติสร้างมาให้คนดี สมประกอบกันบ่คือสมของเรา มีเอกลักษณ์แซ่บไปแบบหนึ่ง อืม ลูกข่อยบ่กินมาเนี่ย นอนอยู่ในห้อง เอ้ยหอมมันมาเล่นน้ำเมียแล้ว มันว่าสิมาหาแม่มัน แม่มันบ่อยู่ มาเล่นข้าวหนึ่งบ่ได้เมียหรอก บัดปิ้งเราออกส้มๆจักหน่อย กินแห้งก็ย่างเนี่ยแต่บ่ปิ้งปิ้งอันนี้กิน ปิ้งกรอบๆ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง พริกผงก็มาเดี๋ยวสิซื้อมาไว้อยู่ คนอีสานกินข้าวเหนียว มื้อนี้บ้านหน้าทาดบ้านน้องมนต์ก็มีงานเนี่ยมื้อนี้ เขาเจ้าเอาสไลเดอร์มาลงเหมือนไง น้องมาหน้าคันเห็นเลยเสือ นางหอมสิมาชวนไปเล่นน่ะ เขาเจ้าแนวเล่นเด็กน้อยมาลง ขายของ แซ่บเนาะ เห็นน้องมันมีความสุขก็ดีใจพี่น้อง แล้วก็มันก็ตั้งตื่นมาสักเดือนมาเห็นแนวกินเนี่ยเพิ่นไอเอฟซี มากินน้ำกันหรอวะ อยากโชว์ฝีมือนะ ผู้ใดได้กินก็ว่าแซ่บเลยแบบ มันก็หลาย ไม่อยากเปิดฟ้ามันมันร่มมันแข็ง มันเนี่ยแต่เขาแห้ง นั่งเห็นหน้าแต่ไอ้ตุ่นเนี่ย มากันเลย กินไม่จากอิ่ม เอาอย่างไรกินกับเงี้ยหนาที่เรา เจ้าบอกกวางเนี่ยเบิ้งง่ายๆแต่แซ่บขนาด รู้มือมันว่าแต่หม่ำเมืองคนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดขายหม่ำทั่วไปแล้วคุมื้อนี้เนาะ เมื่อนั้นที่ข่อยไปเที่ยวภูผาม่านขอนแก่นนะ ไปพ่อพ่อใหญ่นึงเราขายข้างทาง อยู่ขอนแก่น โอ้ยแซ่บเพื่อน ผมยังอยากไปหาเราอีกรอบนี่พี่น้อง ติดใจหม่ำเรา หม่ำเรามันเป็นหม่ำเนื้อของแท้เลยเนี่ย แบบเอาแต่เนื้อ บ่มีไขมันบ่แม่น อันนี้มันเป็นไส้กรอกผสมไขมันนะ มันก็เหมาะแก่กันกินสุก แต่มันขึ้นเขาอดบ่ได้ซื้ออยากกิน <coughs> ตามที่กินเขาให้ปิ้ง ปิ้งกินน่ะล่ะ แต่อดไปมันขึ้นเขาได้กิน ถ้ามันกินดิบมันต้องเป็นหม่ำเนื้อของแท้ แบบไม่ใช่เนื้อ บีออกมัน ตีนแดงใจไว้ เครื่องพะแยงอยู่ขอนแก่น ไก่มันนี่ออกหนาๆ ซีกินซีกินมดเป็นก้อนใหญ่ๆไปของน้องมัน เอาพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนนะอิ่มแล้วบัด เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ น้ำมัน